หลังจากยานสำรวจอวกาศระเบิดทำให้เด็กหนุ่มต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ และต้องเอาตัวรอดบนดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยมอนสเตอร์สุดโหด พร้อมกับรอคอยให้ยานค้นหาบินมาเจอ เรื่องราวจะเป็นยังไง เด็กหนุ่มคนนี้จะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ วันนี้ Slot Movie ขอเสนอเรื่องเทียร่าวิลลี่กับดาวเคราะห์ที่ยังไม่ได้สำรวจ ถ้าพร้อมแล้วกระโดดขึ้นยานมากับผมได้เลย เริ่มต้นเรื่องนะครับ บนยานอวกาศลำหนึ่ง เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อวิลลี่ เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าด้วยนาฬิกาปลุกสุดไฮเทค จากนั้นก็มายืนที่ฐานหุ่นยนต์ มันจัดการแปรงฟันล้างหน้า แคะหูแถมยังแต่งตัวให้เขาอีกด้วย อื้อหือ เห็นแล้วอยากได้มาไว้ที่บ้านสักตัว ต่อมาวิลลี่เปิดเกมขึ้นมาเล่นอย่างสนุกสนาน เล่นไปได้สักพักแม่ก็มาตาม เธอบอกกับลูกชาย พ่อของลูกกำลังทำอาหารมื้อเช้า ได้เวลาไปกินข้าวแล้วนะ ซึ่งวิลลี่ไม่ได้ทำตามคำสั่ง แต่ตามเข้ามาในห้องทดลอง เพราะว่าเขาชอบที่นี่มากๆนะ เธอเตือนห้ามให้ลูกชาย อย่าแตะอะไรบนโต๊ะทำงาน พูดยังไม่ทันขาดคำ วิลลี่ก็ถูกตัวอะไรบางอย่างงับมือ เธอเข้ามาช่วยลูกชาย บอกว่าเจ้าตัวนี้มันมีผลข้างเคียงนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไร โชคดีที่แม่ทำยาแก้พิษไว้แล้วสักพักร่างกายของวิลลี่ก็เปลี่ยนไปเหมือนสัตว์ประหลาดตัวนั้นครับ ผมว่ามันเท่ดีนะ วิลลี่หยิบยาที่แม่ส่งให้ขึ้นมากิน แล้วร่างกายของเขาก็กลับมาเป็นปกติ เขามาหาพ่อที่ห้องกินข้าว ซึ่งตอนนี้พ่อก็ไม่ต่างกัน กำลังแปลงร่างกันเลยทีเดียว เขาบอกกับลูกชาย วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเดินทางแล้ว คืนนี้เราจะเริ่มเดินทางกลับโลกกันนะ วิลลี่ดีใจมากๆ ที่จะได้กลับไปเจอเพื่อนๆ หลังจากกินข้าวเสร็จ วิลลี่ก็ตามมาหาพ่อที่โกดังเก็บของ เขาเปิดกล้องถ่ายรูปที่สามารถฉายออกมาเป็นภาพฮอลโลแกรมขึ้นมา และโชว์รูปของเหล่ามอนสเตอร์บนดาวเคราะห์ที่ได้ไปเก็บข้อมูลมาศึกษาให้ลูกชายดู วิลลี่เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเครื่องนี้มันเจ๋งมากๆ และอยากจะเป็นคนถ่ายรูปเจ้ามอนสเตอร์พวกนี้บ้าง เขาบอกกับลูกชาย ตอนนี้ลูกต้องเรียนรู้พื้นฐานซะก่อน อยากจะเป็นนักสำรวจที่ดี ลูกต้องทำบันทึกสิ่งของที่ค้นพบทุกชิ้น เขาสั่งให้ลูกชายถ่ายรูปตัวอย่างที่เอากลับมาจากดาวเคราะห์เมื่อวาน วิลลี่จึงลองทำดู ก็เหมือนมันจะไม่ยากสำหรับเขาเลยสักนิด พ่อเลยยกหน้าที่นี้ให้วิลลี่ ส่วนเขาจะกลับไปเตรียมเส้นทางกลับมาที่โลก วิลลี่คิดว่าเหลือแค่กล่องเดียว โอ้โห ก็กล่องเดียวจริงๆอะนะ แต่หลายอันโคตรๆ เขาเห็นแบบนั้นก็ต้องถอนหายใจออกมา ผ่านไปสักพัก วิลลี่ไม่ได้ทำตามที่พ่อสั่ง แต่กลับมายืนเล่นเกมซะงั้น ขณะนั้นเอง ยานอวกาศได้เดินทางผ่านทุ่งดาวเคราะห์น้อยที่เต็มไปด้วยอุกกาบาตหลายลูกพ่อและแม่เห็นแบบนั้นเลยตัดสินใจได้ทำการเปิดกรอบป้องกันอุกกาบาตเพื่อไม่ให้มันพุ่งชนเข้ามาที่ยานพ่อบอกกับแม่ว่าเขาจะไปตามตัววิลลี่กลับมาที่นี่พอเดินเข้าไปในโกดังก็ไม่พบกับลูกชายซึ่งวิลลี่ได้เข้ามาหลบในห้องห้องหนึ่งพ่อกลับมาที่ห้องควบคุมและเปิดกล้องวงจรปิดตามหาลูกชายทุกห้องจนเจอกับวิลลี่เขาถามกับพ่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นพ่อสั่งลูกชายมาหาที่ห้องควบคุมวิลลี่ทำตามที่พ่อบอกเขารีบวิ่งออกจากห้องอยู่ๆได้มีอุกกาบาตพุ่งชนเข้ามาที่ยานทำให้กรอบป้องกันของยานหยุดทำงานและตอนนี้ระบบความปลอดภัยของยานได้หยุดทำงานแล้วครับพ่อจึงสั่งให้วิลลี่เข้าไปหลบอยู่ในแคปซูลถ้าเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วลูกจะปลอดภัยวิลลี่ทำตามคำสั่งระหว่างนั้นอุกกาบาตกระหน่ำพุ่งชนแบบไม่มีหยุดดูเหมือนว่าตอนนี้ยานจะทนต่อแรงกระแทกไม่ไหวแล้วนะจากนั้นแคปซูลได้ทำการดีดตัวออกจากยานไปพร้อมกับวิลลี่เพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นยานอวกาศได้ระเบิดต่อหน้าต่อตาของเขาวิลลี่ร้องมาด้วยความตกใจและรู้ว่าพ่อกับแม่ของเขายังอยู่บนยานไม่นานพ่อกับแม่ได้วิดีโอกลับมาทำให้รู้ว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ครับพ่อบอกกับลูกชายฟังนะลูกเราต้องแยกทางกันสักพักหนึ่งแต่ไม่ต้องห่วงนะแม่กับพ่อจะจัดการทุกอย่างเองอยู่ๆสัญญาณก็ถูกตัดไปหลังจากนั้นแคปซูลได้พาวิลลี่มาลงจอดที่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งทีนี้ระบบก็ส่งหุ่นยนต์ตัวสีแดงขึ้นมาหุ่นยนต์ตัวนี้ชื่อบาร์กมันจะทำหน้าที่ดูแลวิลลี่ตลอดจนกว่าจะมียานค้นหามาเจอจากนั้นเจ้าบาร์กได้ทำการวิเคราะห์ชั้นบรรยากาศแล้วรู้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีออกซิเจนสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้มันเลยเปิดประตูออกไปสำรวจพื้นที่ด้านนอกวิลลี่ตะโกนถามขึ้นแล้วทำไมเราไม่บินขึ้นไปล่ะฉันต้องไปตามหาพ่อกับแม่นะเจ้าบาร์กอธิบายให้เขาฟังว่าแคปซูลนี้ถูกบังคับให้ลงจอดอย่างเดียวพร้อมกับเปิดภาพฮอโลแกรมขึ้นมาให้ดูและอธิบายต่อว่าเมื่อนักเดินทางอวกาศหายตัวไปยานค้นหาหลายลำจะถูกปล่อยออกมาและเริ่มทำการค้นหาซึ่งจะมีเครื่องส่งสัญญาณตัวหนึ่งทำหน้าที่ส่งสัญญาณอย่างต่อเนื่องเมื่อยานค้นหาเข้าใกล้ดาวเคราะห์ดวงนี้มันก็จะส่งสัญญาณกลับไปหายานอวกาศที่อยู่ใกล้ๆแล้วยานกู้ชีพก็จะถูกปล่อยออกมาเมื่อวิลลี่รู้แบบนั้นทำให้เขารู้ว่าควรรออยู่ที่นี่เขาถามต่อด้วยความสงสัยแล้วเมื่อไหร่ยานจะมาล่ะเจ้าบาร์กบอกว่าไม่สามารถตอบได้เหมือนกันแต่ไม่ต้องกังวลแคปซูลลำนี้มีทุกอย่างที่จำเป็นในการเอาตัวรอดเจ้าหุ่นยนต์นำอาหารต่างๆมาวางเรียงโชว์ให้ดูโอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนวิลลี่ตอนนี้เหมือนจะคิดถึงพ่อกับแม่เอามากๆ ซึ่งเจ้าบัคมีความพิเศษอีกอย่างคือ มันถูกออกแบบมาให้คิดวิเคราะห์อารมณ์ของมนุษย์ได้ครับ อย่างเช่นตอนนี้วิลลี่ทำปากมุมโค้งลง และมีความชื้นในตาทำให้รู้ว่ากำลังเศร้า ระบบเลยสั่งให้หาอะไรสนุกๆให้วิลลี่ทำ เจ้าบัคแล้วกล่องชุดสำรวจมาให้วิลลี่ พอเขาเปิดดูก็รู้ว่าสิ่งนี้ทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟัน เป็นมีด เป็นเครื่องยิงฉมวก เป็นไฟก็ยังได้ ผมนี่อย่างชอบเลยครับ ระหว่างนั้นวิลลี่ได้หยิบขนมขึ้นมากิน ทำให้ระบบของเจ้าบัคจดจำ และรู้ว่าขนมสามารถทำให้วิลลี่ยิ้มออกมาได้ เด็กน้อยหยิบกล้องสำรวจขึ้นมาดู และนึกถึงคำพูดของพ่อ ที่บอกว่าไม่นานลูกจะได้เป็นนักสำรวจตัวจริง ในขณะที่วิลลี่กำลังถ่ายรูปก้อนหินปลายแหลมที่อยู่ตรงหน้า อยู่ๆแผ่นดินที่เขายืนอยู่เกิดแรงสั่นสะเทือน ทีแรกเขาก็คิดว่าเป็นแผ่นดินไหวหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่ครับทุกคน ก้อนหินปลายแหลมที่วิลลี่คิดว่าเป็นก้อนหินธรรมดาธรรมดา ตอนนี้มันได้ลุกขึ้นมาจากใต้ดิน กลายเป็น monster ยักษ์ขนาดมหึมา มันจัดการพังแคปซูลด้วยความโกรธ ทั้งสองมองดูความใหญ่โตของมัน เจ้าบาร์กบอกกับวิลลี่ ไม่ต้องห่วง บางครั้งสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่ก็ไม่เป็นอันตราย monster ยักษ์อ้าปากร้องคำรามออกมาทำให้วิ่งสงสัยจะได้ลงไปอยู่ในท้องมันแน่ๆสี่คูณร้อยสิครับ ทั้งสองมาหลบหลังก้อนหินก้อนหนึ่ง แต่ที่สำคัญคือต้องเอาเครื่องส่งสัญญาณกลับคืนมา เพราะมันกระเด็นหายไป ซึ่งถ้าไม่มีมัน ทั้งสองก็ไม่มีวันถูกหาตัวเจอ เจ้าบาสจัดการใช้ระบบค้นหาเครื่องส่งสัญญาณ จากนั้นมันก็ปล่อยเครื่องมือพิเศษกลับไปเอาคืนมาได้สำเร็จ แล้วสิ่งสำคัญอย่างที่สองนั่นก็คือ เอาแบตเตอรี่กลับคืนมา อยู่ๆก้อนหินที่ทั้งสองกำลังใช้ยืนหลบอยู่ มันดันกลายร่างเป็น monster หินอีกตัว โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย ทั้งสองเห็นแบบนั้นก็วิ่งสับตีนแตกกันเลย ตัวใครตัวมันแล้วกันนะ เจ้าบาร์กจัดการแปลงร่างตัวเอง เป็นรถมอเตอร์ไซค์สุดไฮเทค และสั่งให้วิลลี่รีบกระโดดขึ้นมา มันซิ่งหนีด้วยความเร็ว แต่วิลลี่ก็เผลอทำแบตเตอรี่หลุดจากมือไปเฉยเลย พวก monster หินมันตามล่าทั้งสองแบบไม่ลดละ แล้วพวกมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ตามแรงสั่นสะเทือน เจ้าบัคตัดสินใจพาวิลลี่มุดเข้าไปในถ้ำได้อย่างเฉียดฉิว ทำให้ทั้งสองรอดจากการตามไล่ล่าของมันครับ วิลลี่ถามขึ้นด้วยความสงสัย แล้วเราจะส่งสัญญาณได้ยังไงล่ะ แคปซูลมันพังหมดแล้วนะ เจ้าบัคบอกว่าตัวมันมีพลังงานพอที่จะใช้เป็นเครื่องส่งสัญญาณในชั่วคราว และทุกๆ ครั้งเจ้าบัคจะทำการสำรวจบริเวณรอบๆ เมื่อรู้ว่าปลอดภัยมันถึงจะให้วิลลี่ตามออกมาจากที่ซ่อนนะนะ หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งวัน ทั้งสองได้ใช้หน้าผาหิน เป็นที่นอนพักเอาแรงก่อนในคืนแรก ซึ่งเจ้าบัคก็ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของวิลลี่ ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง ในวันต่อมาทั้งสองออกเดินทางกันต่อ เพื่อเข้าไปในป่าและหาอาหารมาเป็นเสบียง สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ ดาวเคราะห์ดวงนี้เต็มไปด้วยสิ่งสวยงาม แต่มันก็แฝงไปด้วยความอันตราย และดูเหมือนวิลลี่จะตื่นตาตื่นใจกับดาวเคราะห์ดวงนี้เอามากๆ เจ้าบัคสั่งให้วิลลี่รอที่นี่ก่อน ส่วนมันจะเข้าไปสำรวจแหล่งน้ำพร้อมกับเอาช็อกโกแลตไว้ให้เขาหนึ่งแท่งเผื่อหิว อยู่ๆได้มี monster ตัวหนึ่งวิ่งหนีอะไรบางอย่างตรงมาหาวิลลี่มุยน่ารักอะทุกคน ดุกดิกดุกดิกด้วย มันทำสีหน้าเศร้าๆ ซึ่งเขาก็ไม่ได้กลัวมันอยู่แล้วนะ แถมพูดทักทายมันแล้วบอกว่าไม่ต้องกลัว มันวิ่งเข้ามาหลบด้านหลังของวิลลี่ จากนั้นได้มี monster ตัวใหญ่สามตัวได้เดินออกมาจากพุ่มไม้เบื้องหน้า โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียว ไอเราก็คิดว่าตัวใหญ่ซะอีก แถมเห่าได้อีกด้วย ไปเลย ชิวๆ วิลลี่ตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าแฝดครับ พูดยังไม่ทันขาดคำ แม่ของเจ้าสามตัวนั้นก็เดินออกมา โอ้โห มันกลับไปฟ้องแม่มานี่หว่าเฮ้ย รู้สึกจะงานเข้าแล้วนะวิลลี่ เขาอุ้มเจ้าแฝดขึ้นมาถือไว้ พร้อมกับเอาขนมช็อกโกแลตออกมา คิดว่าพวกนั้นมันคงจะหิวละมั้ง วิลลี่ก็เลยเอาขนมให้ มันเปลี่ยนความสนใจมาที่ขนมแทน เจ้าแฝดอ้าปากงับขนมในมือกินอย่างมีความสุข อ้าวเฮ้ย เจ้าพวกนั้นทำสีหน้าไม่พอใจ จะพอใจได้ไงล่ะ เล็งไว้ตั้งนาน วิ่งสิครับงานนี้ วิลลี่อุ้มเจ้าแฝดวิ่งหนีมาด้วยกัน เจ้าบาร์กตามมาเจอพวกเขาพอดี มันเลยจัดการโยนวิลลี่ขึ้นไปบนกิ่งไม้ พร้อมกับขึงเชือกสกัด monster ตัวใหญ่ จนพวกมันล้มหัวสักกระเทียม นอนแอะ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 อยู่ที่พื้น วิลลี่เห็นแบบนั้นก็หัวเราะชอบใจสุดๆ เขาบอกกับเจ้าบาร์กว่าเจ้าแฝดเป็นเพื่อนใหม่ของเรานะ ซึ่งเจ้าบักไม่ชอบเจ้าแฝดเอาซะเลย เพราะมันคิดว่า monster ตัวนี้ไม่มีประโยชน์ มันจัดการไล่เจ้าแฝดไปไกลๆ วิลลี่ไม่เข้าใจว่าเจ้าบักไปทำแบบนั้นทำไม ทั้งๆที่เจ้าแฝดดูจะเป็นมิตรด้วยซ้ำ ในเวลากลางคืนวิลลี่นั่งดูภาพฮอโลแกรม ซึ่งวันนี้เขาจับ monster ไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียว ทำให้เด็กน้อยของเราเซ็งมากๆนะ ระหว่างนั้นเขาเห็นหิ่งห้อยตัวหนึ่งกำลังบินเล่นอยู่แถวนั้นพอดี และดูเหมือนตอนนี้วิลลี่จะพลาดการเก็บรูปภาพของมันอีกแล้ว เจ้าบัคเห็นแบบนั้นก็เลยจัดการช่วยพาตัววิลลี่ลงไปถ่ายภาพหิ่งห้อยซะเลย แค่นี้จิบจิบเขามองดูความสวยงามของพวกมันที่กำลังบินขึ้นท้องฟ้ายามค่ำคืน พร้อมกับพูดขอบคุณเจ้าบัคไม่นานวิลลี่ก็เผลอหลับด้วยความเหนื่อย เจ้าบัคยังคงทำหน้าที่ดูแลเขาเหมือนอย่างเช่นทุกวัน และคอยเช็คสัญญาณกับแบตเตอรี่ตัวเองอยู่เสมอ เมื่อทุกอย่างโอเค เจ้าบัคก็เข้าสู่โหมดพักผ่อนครับ ในตอนเช้าทั้งสองออกเดินทางกันต่อ เพื่อที่จะหาที่สร้างบ้านเป็นที่พักหลัก ระหว่างรอยานกู้ชีพมารับ ซึ่งเจ้าแฝดก็จะคอยแอบดูทั้งสองอยู่ห่างๆเมื่อใช้พลังงานเยอะท้องมันก็เริ่มหิว เจ้าบักก็เลยเก็บผลไม้ที่ไม่มีพิษมาให้วิลลี่กิน เพื่อประทังความหิวไปก่อน เจ้าแฝดเห็นแบบนั้นมันคงอยากจะเตือนบอกไม่ให้วิลลี่กิน แต่ไม่ทันซะแล้ว อยู่ๆผลไม้ได้ออกฤทธิ์วิลลี่รู้สึกถึงความผิดปกติ หลังจากกินเข้าไป เจ้าบักวิเคราะห์ผลไม้หลายแบบให้วิลลี่กิน เมื่อเจ้าแฝดมองดู มันก็ยังคงทำหน้าเหมือนเดิม อันน้องเป็นห่วงนี่นา ไม่อยากให้พี่เขากิน ซึ่งทุกลูกที่เขากินเข้าไป มันก็จะมีเอฟเฟกต์ออกมาตลอด อย่างเช่นลูกนี้ แข็งเป็นหินกันเลยทีเดียว เจ้าบักยังคงทำหน้าที่ตามหาผลไม้ต่อ จนมาเจอกับผลไม้ลูกหนึ่งที่เหนียวสุดๆ เหนียวจนเจ้าบักขยับตัวไม่ได้ วิลลี่จึงหาไม้มางัดตัวเจ้าบักที่ติดอยู่กับต้นไม้ให้หลุดออก เขาออกแรงเยอะเกินไป จนพลาดลื่นล้มตกลงจากด้านบน เจ้าแฝดรีบตามไปช่วยทันที ส่วนเจ้าบักก็ออกแรงดึงตัวเองออกจากยางเหนียวๆของผลไม้ จากนั้นวิลลี่ลื่นตกลงมาบนสระน้ำแห่งหนึ่ง เขาว่ายน้ำขึ้นฝั่งแล้วรู้ว่าที่นี่แหละเหมาะจะเป็นที่พักหลักมากที่สุด ไม่นานเจ้าแฝดก็ตามลงมา ทั้งสองดีใจมากๆที่ได้เจอกันอีก มันวิ่งไปที่ต้นผลไม้ พร้อมกับงับและโยนแบ่งให้วิลลี่ลองกินดู เมื่อเขาลองกินดู ก็รู้ว่ามันอร่อยสุดๆไปเลย แถมไม่มีเอฟเฟกต์อีกด้วย หลังจากนั้นเจ้าบาร์ก็ตามลงมา เจ้าแฝดเห็นแบบนั้น มันจะวิ่งหนีอย่างเดียวเลย เจ้าบาร์กไล่มันไปอีกแล้ว เขาบอกกับมันด้วยความโมโห นั่นคือเพื่อนฉันนะ นายไล่เจ้าแฝดไปทำไม เจ้าหุ่นยนต์ยังยืนยันคำเดิม ว่าเจ้าแฝดน่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักนิด หลังจากนั้นทั้งสองช่วยกันเก็บไม้มาสร้างเป็นที่พักหลัก เจ้าแฝดจะแอบมาช่วยวิลลี่อยู่ห่างๆ พอเจ้าบาร์กกลับมาปุ๊บ มันก็จะรีบวิ่งหนีหาที่ซ่อนปั๊บ วิลลี่โกหกเจ้าบาร์กบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำสักหน่อย จากนั้นเขาก็แอบมาเล่นกับเจ้าแฝด มันพาวิลลี่แอบมาดูแมงกุจี เขาใช้กล้องถ่ายภาพมันไว้ แต่แสงแฟลชทำให้แมงกุจีตกใจ จนทำให้เขาของมันหัก ฮือๆน่าสงสารเนาะ วิลลี่จึงรีบเข้าไปช่วย เขาขอโทษมัน แล้วบอกว่าฉันจะลองซ่อมให้นายดูนะ เจ้าแมงกุจีถอยห่าง และไม่ต้องการให้วิลลี่เข้าใกล้ แต่เขาไม่ยอมแพ้ วิลลี่กระโดดขึ้นหลังของมัน พร้อมกับใช้เชือกแถวๆนั้น จัดการซ่อมเขาของมันได้สำเร็จ แต่ไม่รู้จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะ เจ้าแฝดพาวิลลี่มาวิ่งเล่นกันต่อ จนมาเจอกับน้ำตกที่สวยงาม ทั้งสองเล่นกันอย่างสนุกสนานเลย จนเจ้าบาร์กได้ยินเสียงมาแต่ไกลทำให้มันรู้ว่าเป็นเสียงของเจ้าเด็กจอมซน มันตามมาเจอวิลลี่ แล้วรู้ว่าเขาแอบมาเล่นกับเจ้าแฝดอีกแล้ว วิลลี่ขอโทษ บอกว่าเราแค่มาเล่นกันสนุกแค่นั้นเองนะ แถมไม่ได้มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นเลยด้วย เขาพูดพร้อมกับเอามือจับไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง อยู่ๆหนามมันก็ทิ่มไปที่มือของเขา เจ้าแฝดเห็นแบบนั้น มันรีบวิ่งออกจากตรงนั้นด้วยความเร็ว เหมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรบางอย่าง วิลลี่ตะโกนเรียกให้เจ้าบาร์เข้ามาช่วยดูเขาหน่อย ซึ่งตอนนี้ร่างกายของเด็กน้อยจอมซน เริ่มเปลี่ยนสี ตาเริ่มพร่ามัว เจ้าบัคใช้ระบบวิเคราะห์ดู จึงรู้ว่าร่างกายของวิลลี่กำลังถูกสารพิษวิ่งเข้าสู่ร่างกาย และตอนนี้ชีพจรของวิลลี่กำลังเต้นช้าลงอีกด้วย สักพักวิลลี่ล้มลงไปนอนที่พื้น เจ้าบัคถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาชี้ไปที่ต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้า มันรีบวิเคราะห์ดูและรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้มีพิษอันตรายมากๆครับ ระบบสั่งให้มันรีบหายาแก้พิษ เจ้าบักใช้เครื่องมือพิเศษ สแกนต้นไม้ที่อยู่บริเวณนั้น เพื่อหายาแก้พิษ แต่ก็ไม่มีต้นไหนเลย ที่จะสามารถแก้พิษได้ ส่วนตอนนี้เจ้าแฝดวิ่งด้วยความเร็วแข่งกับเวลา มันวิ่งตรงไปที่หน้าผา และคาบต้นไม้บางชนิดกลับมา เจ้าแฝดใช้ปากงับเพื่อบีบน้ำออกจากต้นไม้ ให้ไหลลงปากของวิลลี่ ดูเหมือนจะเป็นยาแก้พิษนะทุกคน เพียงแค่ไม่กี่วินาที ร่างกายของเด็กน้อยจอมซนของเรา ก็กลับมาเป็นปกติ เจ้าบาร์กบอกกับวิลลี่ ว่าเรายอมให้เจ้าแฝดไปด้วยก็ได้ ดูเหมือนเจ้าแฝดจะดีใจมากๆเลยนะ เย้ ได้อยู่ด้วยกันสักที ในตอนเช้าวิลลี่ตื่นขึ้นมา เขาตกใจเห็นเจ้าแฝดผิดปกติ เลยตะโกนเรียกให้บักมาช่วย มันบอกว่าไม่ต้องกังวล ตอนนี้เจ้าแฝดกำลังเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จากนั้นมันก็ฟักตัวออกมา กลายเป็นร่างที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วดูจะดื้อยิ่งกว่าเดิมมั้งเนี่ย ทุกๆวันทั้งสามจะช่วยกันสร้างบ้าน เพื่อทำเป็นที่พักระหว่างรอยานกู้ชีพมารับ ส่วนเวลาช่วงบ่าย เจ้าบักกับเจ้าแฝดจะพาวิลลี่ออกไปสำรวจตามที่ต่างๆบนดาวเคราะห์เพื่อเก็บรูป monster กลับไปฝากพ่อของเขา วันเวลาผ่านไปนานหลายวัน จนตอนนี้ที่พักหลักของทั้งสามถูกสร้างเสร็จแล้วครับ น่าอยู่เหมือนกันแฮะ ระหว่างนั้นได้มีพายุฝนกำลังก่อตัวขึ้น เจ้าแฝดคงรู้ว่านี่ไม่ใช่พายุที่ธรรมดา มันร้องเตือนบอกให้ทั้งสองตามมันไป แต่วิลลี่ไม่ได้สนใจสิ่งที่มันเตือน และคิดว่ามันคงเป็นเรื่องปกติที่ฝนจะตก ไม่นานต้นไม้แถวนั้นก็เริ่มเก็บตัวเอง จากนั้นลูกเห็บก็เริ่มตกลงมาแรงขึ้นเรื่อยๆ จากลูกเล็กๆ ก็กลายเป็นลูกใหญ่ขึ้น เจ้าบาร์กเห็นแบบนั้น เลยตัดสินใจเปิดกรอบป้องกันตัวเองขึ้นมา เพื่อที่จะปกป้องวิลลี่ ลูกเห็บหลายร้อยลูกตกลงมา ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ซึ่งการเปิดกรอบป้องกันของเจ้าบาร์กจะทำให้แบตเตอรี่ของมันลดลงเร็วมาก ไม่นานทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ทั้งสองรู้ว่าเจ้าแฝดยังปลอดภัยดี วิลลี่หันกลับไปถามเจ้าบาร์กว่านายเป็นอะไรหรือเปล่า โอเคไหม ผมไม่เป็นไร แต่ผมจะต้องจากคุณไปสักพักหนึ่ง มันอธิบายให้วิลลี่ฟัง ว่าตอนที่เปิดใช้กรอบป้องกันทำให้แบตเตอรี่สำรองของมันลดลงไปเกือบหมด และตอนนี้มันต้องสลับเป็นโหมดหลับเต็มตัว เพื่อให้ความสำคัญกับตัวส่งสัญญาณก่อน เด็กน้อยจอมซนไม่ต้องการให้มันทำแบบนั้น เจ้าบัคบอกว่าถึงตอนที่ยานค้นหาตรวจจับสัญญาณได้ มันจะเปิดตัวเองขึ้นมาใหม่ครับ จากนั้นระบบของมันได้ปิดตัวลง วิลลี่พาเจ้าบัคเข้าไปซ่อนไว้ในถ้ำเพื่อต้องการให้มันปลอดภัยนะ ทีนี้เขาก็มาหาแบตเตอรี่จนเจอ และเห็นว่ามันยังหล่นอยู่ไม่ไกลจากที่เดิมมากนัก เขาเลยชวนเจ้าแฝดไปเอาแบตเตอรี่ด้วยกัน แต่มันดูท่าทางเหมือนจะไม่อยากไปสักเท่าไหร่ โอเค งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะไปเอาเอง นายรออยู่ที่นี่แล้วกัน มันมองดูวิลลี่ ก่อนจะวิ่งนำหน้าไปด้วยความเร็วตรงไปหาแบตเตอรี่ อยู่ๆเจ้า monster หินก็โผล่ขึ้นมาอีกรอบ วิลลี่วิ่งเข้ามาหลบด้านในถ้ำ ส่วนเจ้าแฝดถูกพวกมันรุมทำร้าย มันรีบวิ่งหนีด้วยความเร็ว แต่ไม่ทัน ถูกพวกมันใช้เขาพุ่งชนจนกระเด็นตกลงมาที่ปากถ้ำ วิลลี่เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยมันได้ทันเวลา เกือบไปแล้วไหมล่ะ เขาแบกมันกลับมาที่พัก เพราะตอนนี้เจ้าแฝดบาดเจ็บและเดินไม่ไหว โชคร้ายอีกแล้ว เมื่อพื้นที่วิลลี่ยืนอยู่เกิดถล่มลงมาทำให้เขาตกลงมาอยู่ในหลุมลึกด้านล่าง วิลลี่หยิบเครื่องมือพิเศษออกมา พร้อมกับยิงฉมวก หวังจะให้มันผูกติดกับอะไรสักอย่างบนนั้น แล้วก็ดึงตัวเขาขึ้นไป แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นสิครับ เขาลองแล้วลองอีกจนถอดใจ แล้วรู้ว่าคงไม่ได้เจอพ่อกับแม่อีกแล้ว วิลลี่ร้องมา แต่ถ้าจะมาร้องไห้แบบนี้ มีหวังไม่ได้กลับโลกแน่ๆ เขาก็เลยคิดอะไรบางอย่างออก เด็กน้อยจอมซนจัดการหยิบเขาของสัตว์บางชนิด เป่าส่งสัญญาณออกไป ไม่นานเจ้าแมงกุจิก็วิ่งมาตามเสียงนั้น แล้วมันดันเป็นเจ้าแมงกุจิที่วิลลี่เคยไปช่วยก่อนหน้านี้นะ มันยืนอยู่นิ่งๆ ยอมให้วิลลี่ยิงฉมวกไปที่เขาของมัน จากนั้นมันก็เดินถอยหลังดึงตัววิลลี่ขึ้นมาได้สำเร็จ ไม่เสียแรงที่เคยช่วยไว้จริงๆ เขาเดินมาขอบคุณเจ้าแมงกุจิ และดูเหมือนว่ามันจะรู้ว่าบิลลี่ไม่ต้องการจะทำร้ายมันอีกด้วยทั้งสองเดินกลับมาหาเจ้าบัควิลลี่บอกว่านายต้องส่งสัญญาณต่อไปนะ ฉันน่ะจะอยู่กับเจ้าแฝดและจะสำรวจดาวดวงนี้ต่อไป จนกว่าพวกเขาจะตามหาสัญญาณของเราเจอ สิบเดือนต่อมา ดูเหมือนวิลลี่จะปรับตัวและใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ได้เก่งสุดๆ เขาออกไปสำรวจ monster บนดาวดวงนี้กับเจ้าแฝดอย่างสนุกสนาน แล้วดูเหมือนแกจะตัวโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ในเวลากลางคืน ในขณะที่วิลลี่กำลังจะหลับเจ้าแฝดสะกิดให้เขาดูอะไรบางอย่างที่กำลังลอยอยู่บนท้องฟ้า วิลลี่รีบใช้กล้องส่องดู และพบกับยานค้นหาที่กำลังบินอยู่ไม่ไกล เขาดีใจมากๆ เพราะรู้ว่าจะได้เจอพ่อกับแม่ และเจ้าบัคอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้เจ้าแฝดดันเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงร่างกายอีกแล้วนะสิครับ วิลลี่กลับมาหาเจ้าบัคที่ถ้ำบอกว่าตอนนี้ยานค้นหามาถึงแล้วนะ แต่ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง เขาเลยไปเปิดดูแบตเตอรี่ที่อยู่ด้านหลัง จึงรู้ว่ามันหมดเกลี้ยง ไม่สามารถจะส่งสัญญาณไปหายานค้นหาได้ ถึงเวลาที่วิลลี่จะต้องเอาจริงสักที เขาจัดการเตรียมอาวุธชุดเกราะเพื่อที่จะกลับไปเอาแบตเตอรี่ที่หล่นอยู่อีกรอบ เขาส่งสัญญาณเรียกเจ้าแมงกุจิแล้วขี่มันไปที่นั่น วิลลี่เดินให้เบาที่สุด เพื่อไม่ต้องการให้พวกมันตื่น แต่เขาพลาดท่าตกลงมาด้านล่าง โชคดีที่หล่นลงมาแล้วเจอแบตเตอรี่วางอยู่ตรงหน้าพอดีเป๊ะ เขาหยิบมันขึ้นมาแต่ทันใดนั้นเอง monster หินมันได้ตื่นขึ้น แถมไม่ใช่แค่ตัวเดียวซะด้วย แม่งมาเป็นสิบ วิลลี่ใช้เครื่องมือพิเศษจุดไฟ เพื่อจะทำให้มันกลัว เอิมมันก็ได้ผลอยู่นะ แต่แค่แป๊บเดียว เพราะว่าแก๊สหมด วิ่งสิครับรอไรรอไร ดูเหมือนตอนนี้วิลลี่จะสู้เก่งขึ้นอีกด้วย สามารถหลบหลีกพวกมันได้แบบสบายๆ พลิ้วไหวเหมือนสายน้ำ เครื่องมือพิเศษก็ใช้เก่งขึ้น ระหว่างนั้นเจ้าแมงกุจิได้วิ่งมารับเขาได้แบบพอดิบพอดี อย่างกำนัดกันไว้ วิลลี่ดีใจที่หนีรอดมาได้ครับ แต่แล้วเขาถูกพวกมันจัดการ แรงกระแทกของมันทำให้วิลลี่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ส่วนแบตเตอรี่ได้หลุดออกจากมือ แถมตอนนี้ไอ้สัตว์ประหลาดยักษ์กำลังเดินตรงมาที่เขา มันอ้าปากเพอเวอร์ วิลลี่รู้ว่าไม่รอดแน่ๆ ถ้าไม่ทำแบบนี้ ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะบรื้อเกือบขาดเป็นสองท่อนแล้วเรา มอนสเตอร์หินไม่ยอมแพ้สะบัดวิลลี่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกรอบพร้อมกับอ้าปากรอรับหวังจะได้ลิ้มรสชาติของแปลกซะหน่อยระหว่างนั้นเองเจ้าแฝดได้บินมาช่วยเขาไว้ได้ทันอันแน่งงสิมึงทีนี้วิลลี่สั่งให้เจ้าแฝดไปตามหาแบตเตอรี่ส่วนเขาจะเป็นคนหลอกล่อมันเองเด็กน้อยจอมซนใช้กล้องถ่ายรูปฉายภาพฮอโลแกรมของตัวเองขึ้นมาทำให้พวกมอนสเตอร์คิดว่าเป็นตัวเขาจริงๆจนพวกมันทำร้ายกันเองฮ่าฮ่า อาสมน้ำหน้ามึงอาสมน้ำหน้ามึงสะใจเว้ยเจ้าแฝดไปเอาแบตเตอรี่ได้สำเร็จแต่แล้วได้มีมอนสเตอร์หินตัวหนึ่งวิ่งตามมันมาด้วยความเร็ววิลลี่เห็นท่าไม่ดีจึงจัดการใช้อาวุธที่ทำไว้ยิงใส่เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจแถมยังทำให้มันขยับตัวไม่ได้ด้วยครับทั้งสามรีบวิ่งหนีแต่ก็ยังไม่วายถูกพวกมันไล่ตามมาติดๆวิลลี่ยิงฉมวกส่งให้เจ้าแฝดและใช้มันพันไปที่ขาของพวกมอนสเตอร์จนทำให้พวกมันล้มแบบไม่เป็นท่าเป็นไงล่ะเจ็บหนักไปเลยงานนี้วิลลี่หัวเราะมาอย่างสะใจเขากลับมาหาเจ้าบัคและใส่แบตเตอรี่ให้มันสักพักมันได้เปิดการทำงานขึ้นมาใหม่อีกครั้งหลังจากหลับไปนานเกือบสิบเดือนมันพูดทักทายวิลลี่ซึ่งเขาก็คิดถึงมันมากๆเช่นกันรวมถึงเจ้าแฝดด้วยจากนั้นยานค้นหาก็จับสัญญาณของพวกเขาได้พร้อมกับส่งข้อความตอบกลับมาว่าอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงยานช่วยชีวิตจะลงมารับเย้ ในที่สุดบิลลี่จะได้กลับบ้านสักทีแต่เด็กน้อยจอมซนของเรากลับไม่ได้แสดงความดีใจเลยสักนิดไงเป็นงั้นล่ะน้องชายวิลลี่กลับมาที่พักและเก็บของแปลกๆเจ๋งๆกลับไปฝากพ่อกับแม่ก่อนจะบอกลาเจ้าแมงกุจีถึงเวลาที่ฉันจะต้องกลับบ้านแล้วฉันขอบคุณทุกอย่างนะถ้าไม่มีนายฉันคงไม่มีวันได้กลับบ้านยานกู้ชีพลงจอดเตรียมพร้อมจะพาทั้งหมดกลับบ้านวิลลี่เดินไปบอกกับเจ้าแฝดไม่ต้องกลัวมีที่พอสำหรับเราทั้งสามซึ่งดูจากท่าทางของมันแล้วเหมือนกับไม่ได้ต้องการจะไปกับวิลลี่เลยนะเจ้าแฝดทำหน้าเศร้าๆเหมือนอยากจะบอกว่าฉันไปด้วยไม่ได้หรอกนะบ้านของฉันอยู่ที่นี่วิลลี่เข้าใจได้ดีเขากอดลามันเป็นครั้งสุดท้ายและร้องไห้ออกมาแม้จะเป็นเพื่อนต่างดาวแต่เขาก็รับรู้ได้ว่าเจ้าแฝดคงจะคิดถึงเขามากเช่นกันวิลลี่ขึ้นมาบนยานและบินขึ้นสู่ท้องฟ้าเขามองดูเจ้าแฝดที่วิ่งตามมาส่งเด็กน้อยจอมซนให้คำสัญญาว่าถึงยังไงเขาจะต้องกลับมาหามันให้ได้ยานกู้ชีพลงจอดวิลลี่เดินลงมารอพ่อกับแม่ด้วยอาการตื่นเต้นและแล้วคนที่เขาอยากเจอที่สุดได้เปิดประตูออกมาหาลูกชายวิลลี่ดีใจมากๆรีบวิ่งเข้าไปกอดพ่อกับแม่เขาเล่าเรื่องราวบนดาวดวงนั้นให้ทั้งสองฟังแบบสนุกสนานและชมว่าเจ้าบัคเป็นหุ่นยนต์ที่เจ๋งมากๆหลังจากนั้นสามวันพวกเขาทั้งหมดก็เดินทางกลับมาถึงโลกดีใจด้วยนะวิลลี่นายเก่งสุดๆเลยว่ะน้องชายจบกันไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ